โอเคครับ พามาดูการตั้งไฟหน้าใน Isuzu นะฮะ เป็น Isuzu d-max Platinum เปลี่ยนโคมไฟหน้าใหม่ทั้งคู่เลยนะฮะ เปลี่ยนโคมใหม่ใส่หลอดไฟ LED นะฮะ ตอนนี้ทำการเช็คด้วยเครื่องนะฮะ เห็นไหมฮะ ตอนนี้ เราจะเห็นว่านี่นะครับ เส้นของไฟที่ถูกปรับตั้งกำลังขึ้นมาจนถึงระดับเส้น cut off นะครับ นี่เป็นตัวเช็คนะครับ ค่าความสว่างนะครับ เช็คได้ทั้งไฟสูงและไฟต่ำนะครับ เครื่องตัวนี้ นี่ฮะสามารถปรับตั้งได้นะครับนี่ช่างหมุนอยู่นะฮะ เช็คความเอียงได้ด้วยนะฮะ ว่าไฟเอียงไหม เอียงซ้ายหรือเอียงขวานะครับ สูงหรือต่ำนะครับ เช็คด้วยเครื่องตั้งไฟมาตรฐานนะครับสำหรับลูกค้าที่เปลี่ยนไฟหน้าและรวมถึงเปลี่ยนหลอดไฟ LED กับเรานะฮะ ทุกรุ่นนะฮะ เราทำการปรับตั้งไฟให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับสำหรับใครที่สนใจนะฮะ การอัปเกรดหลอดไฟหน้าให้กับรถของท่านหรือโคมไฟหน้าท่านหมองนะครับ ไม่สว่างแล้วนะครับ แตกลายงานะครับ เหมือนกับตัวนี้นะฮะ แบบนี้ฮะ ก็สามารถที่จะมาอัปเกรดใหม่ได้นะครับ แบบนี้เลย เดี๋ยวเปรียบเทียบให้ดูนะฮะ แบบนี้ฮะ ปิดไฟหน่อยฮะ นี่ฮะ ปิดเลยฮะ นี่ฮะ เห็นไหมฮะ ใสกับไม่ใส อันนี้ขุ่นมากนะครับ ตัวที่ผมถืออยู่นะครับ ตัวใหม่ก็ใสกิ๊บเลยแบบนี้ฮะ ใครสนใจก็ inbox ได้เลยนะครับ